รัวนะคะซึ่งเป็นอีกเมืองหนึ่งนะคะที่อยู่ทางเกาะเหนือของประเทศนิวซีแลนด์ที่ต้องบอกว่าโด่งดังมากๆค่ะใช่ค่ะเป็นเมืองที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นเมืองแห่งสปาและการท่องเที่ยวนะคะเพราะว่าที่นี่เนี้ยซึ่งเป็นแหล่งกําเนิดของนะคะน้ำพุร้อนทะเลสาบ ป่าทุงา่งหญ้าและทาาดแล้วก็โคลนเดือดค่ะใช่ค่ะแล้วสำหรับที่นี่นี่นะคะต้องบอกว่าทัศน,นียภาพนะคะที่สวยมากๆนะคะของภูเขาไฟและที่สำคัญนะคะเป็นแหล่งรวมวัฒน,นธรรมนะคะต่างๆของชาวเมาลีด้วยค่ะ เช้าเนี่ยนะคะเรามาจากเมืองมาธามาทาเนี่ยขับรถมาที่โรตัวรัวใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงอืแล้วก็ขับมาถึงที่นี่เลยค่ะอุทยานเ l ล g a t ตนั่นเองนะคะ h e l l เกต e จลเทอร r มอลพาร์นะคะตั้งอยู่บนพื้นที่กว่า50ไร่เป็นสถานที่ที่จะได้สัมผัสถ,ถึงพลังงานความร้อนไอพิภพตื่นตากับความมหัศจรรย์ของบ่อโคลนเดือดที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาตินี่ไงคะอันนี้นะคะเป็นโคนลนสีดำเขาเขียนไว้ว่า I n k Pot นะคะซึ่งตรงนี้แหละเป็นโคลนที่ํามารีมออกมาไว้ ทำสักกับสักกับเอ,อ่ยอ,ยอมผ้า <5. S 2> ให้เป็นสีดำดำจริงเนาะตรงนี้เนี่ยมีอายุประมาณ1,000 0ปีมาแล้วนะคะแล้วก็เป็นสถานที่ที่เหมือนแม่น้ำสองอันนี่นะคะมาบรรจบกันนะคะมีสองฝั่งนะคะนั่นกะ็คือโรโตัวกับโรโตติกนั่นเองใช่ค่ะแล้วมันก็เป็นเลกเลกก็คือเป็นทะเลสาบแล้วพอเกิดปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะคะมีการประทุข,ขึน้นก็ทำให้น้ำเกิดแห้งหายไปและกลายเป็นทะเลโคลนเดือดใช่ เราจะลงบ่ออันนี้อันนี้ร้อนแบบร้อยองศาเอาไหมเดือดเลยอะ่ะผุดผุดผุดอะไข่ต้มคงไหม้เลยอะ่ะดูนี่ด,มด,ดิมันเดือดนากลัวเดือดนากลัว คือตรงนี้เนี่ยเมื่อก่อนมันเป็นทะเลสาบแล้วมีการประทุของภูเขาไฟแล้วก็มีลาวาออกมาจนสุดท้ายก็กลายเป็นอย่างนี้เลยน้ําเหือดแห้งหายไปใช่ค่ะก็ใช้เวลาประมาณ6เดือนนะคะให้มันกลายมาเป็นสภาพแบบที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะคะแล้วถ้าเกิดอยากรู้ว่าทําไมถึงมีโครนผลิตขึ้นมาแบบนี้นะคะต้องบอกว่าใต้พื้นที่เรายืนอยู่เนี่ยนะคะมีแมกมานะคะอยู่ใต้พื้นดินประมาณ2.5กิโลนะคะเพราะมันใกล้มันใกล้กับผิวโลกมากมาเลยทําให้มันเดือดเดือดปุดๆุขึ้นมาบนบนพื้นผิวแบบที่เราเห็นอยู่นะคะละลายแล้ท่า แล้วก็กลายมาเป็นโคลนแบบนี้นะคะซึ่งโคลนตรงนี้เนี่ยนะคะไม่สามารถลงไปแช่ได้นะคะเพราะว่าโคลนตรงนี้มีพิษแล้วก็ร้อนเกินไปเวลาอย่างที่เราจะลงไปแช่โคลนข้างล่างเนี่ยนะคะเขาต้องขึ้นไปเอาโคลนบริสุทธิ์จากข้างบนเขานู่นนะคะพอเอาลงมาเสร็จปุ๊บเขาก็จะต้องมาปรับอุณหภูมิให้อยู่ประมาณ40-48องศานะคะเพื่อให้เหมาะกับร่างกายแล้วก็อุณหภูมิของเราค่ะเขาบอกว่าตรงนี้เมื่อก่อนเนี่ยนะคะเป็นพื้นที่ที่ชาวเมลีอยู่ประมาณ สี่ห้าหมู่บ้านอะไรประมาณนี้นะคะอยู่ตรงนี้แล้วก็มีกำแพงกั้นรอบแบบสูงมากสูงกว่าต้นไม้ประมาณ150ปีที่ผ่านมาเขาทุบก,กำแพงลงเพื่อที่ให้ตรงนี้เนี่ยกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่คนเข้ามาเที่ยวกันได้ข้างบนนู่นนะคะมันจะมีน้ำตกอยู่ซึ่งน้ำตกตรงนั้นเนี่ยเขาว่ากันว่าเวลาชนเผ่าเมาลีเนี่ยเขาไปออกรบหรือเป็นแผลมาเนี่ยเขาก็จะไปแช่น้ำตกข้างบนเพื่อที่จะให้สมานแผล นี่ไพินย่าโดนอะไรก็ไม่รู้กัดบนหัวตรงนี้เลยอ่ะไปเอาเอาหัวจุ่มเขาไม่ให้หัวจุ่มเขาไม่ให้เอาหัวจุ่มตรงน้ําเกลือตรงน้ําโคลนด้วยช่วงกิจกรรมดาว ก็เป็นที่ที่เราจะต้องมาซื้อตั๋วก่อนนะคะก่อนที่เราจะเข้าไปนะคะก็คนละ90เหรียญน,นะคะแล้วก็ข้างในเขาก็จะมีชุดให้ยืมถ้าเกิดใครไม่ได้เอาชุดว่ายน้ำมาที่นี่นะคะได้รับรางวัลด้วยนะคะนั่นคือ Tourist Industry นะคะในปี2007ค่ะ สองคนกำลังพยายามหลบแดด,ดที่แดทีม่ดว่าร้อนมากใ <c oughs> จค่ะ,ะมาพูดถึงประโยชน์ของการแชร่โครดดีกว่านะคะประโยชน์ของการแชร่โครนเนี่ยก็คือว่าเวลาเราลงมาในโครนเนี่ยมันจะเจอความร้อนเพราะฉะนั้นจะทำให้รูขุมขนของเราเนี่ยเปิดแระธาตุเนี่ยก็จะเข้าไปแล้วก็ไปดูดเอาสิ่งสกรปรกแล้วก็สิ่งที่เป็น <c oughs> เป็นพิษออกมาจากร่างกายเรานะคะเราก็ลงมาแช่ได้ประมาณ20นาทีเท่านั้นนะคะพอแช่20นาทีเสร็จแล้วปุ๊บก็ต้องลุกขึ้นมานะคะแล้วก็ไปอาบน้ำเย็นทันที พราะว่าอุณหภูมิในร่างกายเนี่ยก็อาจจะทำให้เป็นลมได้แล้วก็โดยเฉพาะนะคะสมับใครที่เป็นไข้อยู่นะคะเขาไม่อน mm ุญาตให้ลงมาแช่คนเด็ดขาดเพราะว่าตัวคุณเนี่ยจะมีอุณหภูมิที่ร้อนของไข้อยู่แล้ว mm hmm. ยิ่งมันลงในบ่อโครนเนี่ยนะคะ mm hmm. ที่มี อุณหภูมิถึง40องศาเนี่ยจะทาให้ยิ่งร้อนไปกันใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยจะอันตรายแล้วก็ทำให้เป็นลมได้ง่ายด้วยใช่ะค,ะค่ะพอเราเอาจอกโครนปุ๊บเราจะต้องไปอ่านน้าเย็นเพื่อที่จะไปการช็อกร่างกายนะคะจากร้อนไปเย็นแล้วจากนั้นเนี่ยเราก็จะไปแช่น้าเกลืออีกซึ่งเขาบอกว่าจะทําให้ผิวเนียนนุ่มไปหลายวันเลยทีเดียว